มาเร็ว โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย เราจะไม่พูดกันว่า เล่นอะไรกันดีมั้ง อันนี้ โอเคพูดดีดีกว่า เสียงมันจะเหมือนเด็กนิดนึงนะเพราะแล้วมัน เสียงมันเนี่ย โอเคไปดีกว่า เราจะไปทด เราจะไปทดเราจะ เราจะไปทดสอบความกล้าของเรานั่นเอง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 ไม่เอานี่มันต้องปลดล็อก นี่อะไรนะ เกมผี ไอ้หน้าท้าผีอะ เกมชื่อ โอเคไม่เป็นไรก็เล่นเกมนี้ไปก่อนเลยกัน โอเคจะเล่นแบบนี้ เรามีข่าวจะบอกทุกคนนะ ตอนที่แม่กำลัง เออ เดี๋ยวระหว่างทางก็จะเล่าเล่าเดี๋ยวมาเมื่อกี้มันอะไร ระหว่างทางแล้วก็จะเล่าเล่าเรื่องผีไปสำหรับชีวิตเรานะเนี่ยแหละ ฮะ เวน จอยจอย enjoy อ้าว เราเรา เราจะทดสอบความกล้าของเราเราเรา นั่นไม่เองเราเคยเล่นจบแล้วนะแบบหนึ่งมัน อนาถมากเลยนะ โอเคเราอยู่คนเดียว ตอนนี้อ่านอังกฤษไม่ออกนะตอนนี้เราอยู่ป สี่แต่อายุเก้า สิ่งนี้ไม่ได้ทำเป็น ไปเร็ว ไม่ได้จะ เฮ้ยให้เราเดินไปกลางทางเลย อืม คนที่เคยเจอผีก็ทำอย่างนี้ได้นะ เพราะว่า ก็ไม่ได้โกหกนะ มันแบบนี้เราจะเคย ไม่เคยเล่น มันก็รอรอเราก็มี เอ้ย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  เฮ้ยจำทางไม่ได้ มันจะไม่มีผีโผล่มา โอ้เพิ่งเล่นไปจะจัดเลยเมื่อกี้ มันก็จะเป็นผีที่เลวร้ายมากอย่างเช่นผีหน้าคนตีน ฮะ ทำไมเดินไปไม่ได้อะ แล้วก็จะมาโผล่ที่น้ำแล้วก็มีต้นไม้หลายๆอัน อันนี้ให้เรารีบวิ่งไปแล้วจำไม่ได้ว่าให้เราไปไหน งานนี้มันพื้นนั่นแหละ เอออันนี้ก็อ่านไม่ออกเช่นเคย ฮะ ฮะ เดี๋ยว อาย เออเหมือนกับว่า จำได้ว่ามันไม่มีผีนะท่านผู้ชม มันไม่มีผี เคยเล่นยัง เคย วิ่งมาเลย วิ่งมา เออจำได้ว่ามันมีรหัสอยู่ตรงนู้น มันก็จะรอเพื่อน เพราะว่าเพื่อนน่าจะไม่เคยเล่น โอเคไปกันต่อเลยเราไม่ได้กลัวผี เออ ไม่ได้กลัวเนี่ย จริงๆก็กลัวอยู่นะ มีความกลัวนิดนึง ตรงนี้ไม่มีผีนี่นะ ไปเดินไป เดินไป ฮะ นี่มันอะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไร เอิร์ธมาทำเพื่อฉัน ออกแม่ง โอเคแล้วก็จะกลับไปที่แมปอื่นนะ โอเคมันไม่สามารถกลับไปแมปเดิมได้ เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ นี่ไง กลับมาไอ้นี่เดิมแล้ว โอเคเราก็จะ เล่นแบบไหนดี เราจะทดสอบความกล้าในการทดสอบว่าเพื่อนไม่ออก เพื่อนมันหายอ่ะ เพื่อนมันหาย เออ โอเค สุดไม่ได้นะเพราะว่าคนติดตามไม่ถึงพัน มันให้โกกำหนดสุด จีเนียสมาก เรามีข่าวร้ายจะมาบอกก็คือ ติดโควิด จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แม่บอกว่าติดโควิดห้ามไปบอกใครไม่งั้นจะโดนไล่ออกจาก ไม่นะ แล้วทำไมอยู่ดีมันเด้งออกไปวะ อืม เราอยู่ในห้องคนเดียว ที่ไม่มืดไม่อะไรสักอย่างเลย เออ หาเกมผีไม่เจอเลยนะ ต้องการเกม jump scare อยากเล่นเกมผีอยากเล่นเกมผี จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร เอ็ม ไอ ซี อันนั้นคนละ map นะ ฉันต้องการหา map นั้นเริ่มต้นคืออะไรวะ เออ วิ่งผีน่ารักโอเคเราจะไปวาดรูปกันแล้ว คิดไม่ออก อือ โอเคแล้วก็จะวาดรูปอะไรดีไม่รู้ มันเป็นแมวหนึ่งตัวแล้วกัน นั่นแหละ วิธีวาดก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ไม่ อันนี้จะวาดปกติแล้วก็จะวาดประมาณนี้ แล้วก็จะวาดประมาณ ใช้ผมตัวเองวาดดีกว่า อุ๊ย กดกด กด กด กดดิไปดิใช้มือกดนะ โอเคแล้วก็จะใช้นิ้วโป้งวาดนะปกติ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขี้เกียจมาวาดดีกว่า เพราะขี้เกียจวาด นั่นแหละถ้าเราเราก็จะประมาณนี้ ดูนะ โอเคขี้เกียจมาวาดละ แล้วก็จะกดกลับไปที่ ทำมีมเล่นดีกว่า แล้วก็จะประมาณนี้นะมีมที่เราทำมา แต่จริงๆมันก็ โคตรเลยเราจะไปหามีมทำกัน เราจะไปหามีม ทำกัน มี อาร์ พี จี อ๋อ ลืม
การเรียนรู้ที่ดีต้องมาพร้อมภูมิต้านทาน
จำมีมนี้ไม่ได้
Here's a dance you want to do. Let me introduce to you. Posing, everybody pose. Here's a dance you want to do. Let me introduce to you. Posing, everybody pose.
อันนี้เอ้ยลืมไปมันอาจจะก๊อปคลิปไม่นะเพื่อทำอะไรลงไป โอเคช่างมันเอง มีม เดี๋ยวนี้เคยทำไปแล้วนี่หว่า เคยทำแล้วก็โดนลบออกไปทำให้เราลงคลิปไม่ได้ไปสิบสิบคลิป จะดองคลิป ดองคลิปไว้เยอะมากๆเลยล่ะ อะไรวะเนี่ยในช่องมีแต่อะไรไม่รู้ กลัวไหม เดี๋ยวเมื่อกี้ช่องอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมาใหม่หรือเปล่ามันมาใหม่มันไม่ได้มาใหม่ เอามีมหามีมไม่เจอ ช่างมันเถอะแล้วก็จะวาดรูปเอง โอเคไม่ดู YouTube แม่ง เราหาอะไรทำไม่เจอเลยท่านผู้ชม ยามว่างก็อย่างนี้แหละแต่จริงๆไม่ได้ว่าง โอเคแล้วก็จะวาดสิ่งที่ ท่านผู้ชมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะก็คือ คือ มันก็คือ อะไรสักอย่างที่เตี้ย ที่ใส่สีก็รู้นะ จริงๆเราวาดกระจอกมากๆแต่ถ้าจะให้วาดจริงๆก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวขอวาดก่อน จริงๆก็วาดตามเขาอะไรไม่มีอะไรหรอก ฮะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะวาด ก็ถ้าจะให้วาดเยอะๆก็น่าจะประมาณนี้ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะ โอเค ไป แล้วก็ใช้อันนี้ถ้าให้เราวาด อันนี้ก็วาดกลางๆอะนะก็ต้องใช้เวลาเยอะอยู่นิด ฮะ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  โอเคจะวาดพี่กิ ไม่รู้พี่กิวาดไงนะลืม โอเคประมาณนี้อะนะ เราก็จะใส่เป็น ประมาณนี้ ที่วาดมาเกิดอะไรวะ ฮึบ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  ฮ่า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  ฮ่าฮ่า มันไม่เหมือนภาพที่เราเห็นเลยอะ ดูสิแล้ววาดออกมาโคตรน่าเกลียด โอเคแล้วก็จะขยายหัวด้วย ขยายแบบนี้ ก็ลองแบบ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ไม่ชม เพราะแกไม่ได้ดูคลิปไง โอเคหัวแล้วก็จะหัวโตแมนประมาณนี้ แล้วก็จะเสียงประมาณนี้ แล้วก็ปึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บอะไรวะ เงียบ แล้วก็ โอเคแล้วก็จะวาดเป็นหน้าเละนะเพราะขี้เกียจวาดหน้านะ คือมันวาดง่ายดีไม่มีอะไรหรอก เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอเคสิ่งที่เราวาดก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็จะใส่สีลงไปใส่สีแบบกระจอกกระจอกหน่อย ใส่สีสุกกระจอกเหมือนด่าตัวเอง ก็ใส่สีแดง โอ๊ย อะไรมันขาด เชฟ แล้วก็จะกดที่สีด้วยผมตัวเองเดี๋ยว นี่กี่นาทีแล้ววะ กระปึ๊บอุ้ยเราสามารถใส่ผมได้ อันนี้นอนหงายขึ้นนะ โอ้ เอาเสียงลงหน่อย โอเคที่เราว่าก็จะประมาณนี้นะ จะทำมีมเอา ทำมีมไม่คนมาแต่ง ทำมีมไม่คนมาแต่ง กี่ช่างมาแล้วไม่ว่า ต้องใช้ความความไม่ขี้เกียจขั้นสุด โอเคช่างมันนะ ยามว่างไม่มีอะไรเล่น เราบอกกับเพื่อนต้อง ก็ไม่รู้ทำอะไรต่อดี เพราะมันน่าเบื่อโคตรโคตรโคตรน่าเบื่อ โอเคจริงๆมันก็น่าเบื่อจริงๆนะ เพื่อนไอ้นั่น เล่นอะไรวะ ไม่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  จะไม่เคยลองเลย สนุกดี หมดเลย ต่อไปก็เดินเดินเดินอะไรเดินช่างมันเดินอะไร นั่นแหละแล้วก็จะมาเดิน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 เล่นกันนะนะ อยากลองพากย์การ์ตูนดู น่าจะมีคนกดแย่เป็นห้าร้อยแบบ น่าจะมีคนกดแย่เยอะ ถ้าเราพากย์การ์ตูนดูนะ โอเคเราจะลองทำพากย์การ์ตูนดู มันนะ คลิปที่น่าจะแล้วนะนะแต่ก็ลอง โอเครอดูคลิปหน้าเพราะเราจะพากย์การ์ตูนพอ